สวัสดีค่ะเด็กๆ มาต่อกันในชั่วโมงที่สองนะคะของสัปดาห์นี้เนาะ เราจะมาเรียนต่อในเรื่องอะไรกันเอ่ย ตอนนี้นะคะเราเรียนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แล้วก็ผันกลับไม่ได้ของสารนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ของสารนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่น การทอดไข่ การเผากระดาษ หรือการเกิดสนิม ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะดูตัวอย่างนะคะ
ค่ะเรามาดูตัวอย่างในหนังสือของเรานะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ในนี้เขาก็จะยกตัวอย่างขึ้นมาให้เราดู อย่างแรกนะคะ ก็คือเหล็กนั่นเอง เหล็กเนี่ยเมื่อได้รับความชื้นบวกกับแก๊สออกซิเจนแล้วนะคะ ก็จะทำให้เหล็กนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะ ทำให้เหล็กเกิดสนิมขึ้นมา และเมื่อเหล็กเกิดสนิมแล้ว เหล็กไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเหล็กที่ใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ อันต่อไปนะคะ กระดาษ กระดาษเนี่ยเมื่อได้รับการเผาไหม้หรือได้รับความร้อนนะคะ กระดาษก็จะถูกเผาไหม้เป็นขี้เถ้า ไม่สามารถกลับที่จะมาเป็นกระดาษแผ่นสีขาวได้เหมือนเดิม อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่ยกให้เห็นเป็นรูปภาพแบบชัดเจนเลยนะคะเด็กๆ
วันนี้นะคะครูน้อยก็มีตัวอย่างการทดลองนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แล้วก็ผันกลับไม่ได้ของสารนะคะ
ครูสิริขวัญก็จะมาช่วยครูปิ๊กนะคะ ในการทำการทดลองครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทดลองครั้งนี้นะคะ ได้แก่ หนึ่ง เนย สอง น้ำตาลทราย สาม จานหลุมโลหะ และสี่ ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามในหน้าหนึ่งร้อยสามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตักเนยใส่ลงไปในจานหลุมโลหะค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตักน้ำตาลทรายนะคะ ลงไปในจานหลุมโลหะเช่นเดียวกันค่ะ ในลักษณะเป็นเส้นทะแยงมุมแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตักเนยและน้ำตาลทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำจานหลุมโลหะที่มีเนยและน้ำตาลทรายนะคะ ไปวางไว้บนตะเกียงแอลกอฮอล์แบบนี้ค่ะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องตั้งให้มั่นคงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะจุดไฟที่ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ จุดเลยค่ะ จุดแล้วนะคะ หลังจากที่จุดตะเกียงแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมารอดูผลการทดลองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตเนยและน้ำตาลทรายนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ สังเกตเพื่อที่จะนำไปบันทึกผลในหนังสือของเรานะคะ ให้สังเกตลักษณะของเนยนะคะ เนยอยู่บริเวณนี้นะคะ เนย อันนี้คือน้ำตาลทรายค่ะ สังเกตเลยค่ะว่าเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า หลังจากที่เราให้ความร้อนกับน้ำตาลและเนยแล้วนะคะ เราไปสังเกตเลยนะคะว่าเนยและน้ำตาลเป็นยังไงคะ นี่ก็คือน้ำตาลที่ได้รับความร้อนแล้วนะคะ สังเกตได้เลยค่ะว่ามีสีอะไร มีลักษณะอย่างไรนะคะ และนี่ก็คือเนยที่ได้รับความร้อนแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตเลยนะคะว่ามีสีอะไรและมีลักษณะอย่างไรนะคะ หลังจากที่เด็กๆสังเกตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปบันทึกผลลงในหนังสือได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำเนยและน้ำตาลทรายที่ได้รับความร้อนแล้ว วางทิ้งไว้ และเราจะมาสังเกตกันอีกครั้งนะคะ
A few minutes later.
หลังจากที่เราได้ตั้งเนยและน้ำตาลทิ้งไว้นะคะ เราก็จะมาสังเกตลักษณะที่เปลี่ยนแปลงนะคะ สังเกตเลยค่ะ ดูนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราดูการทดลองไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาบันทึกผลการทดลองในหน้า หนึ่งร้อยสี่ ได้เลยนะคะ